ว่าไปแล้วฝันว่า คือไปหยังเลยล่ะ ไปว่าซั่นคุยกันเป็นหมู่เป็น เฮียนคนเป็นคือไปงานไปหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปคือเจ้าก็โซ่โซ่แซ่ก่อน เว้าเลี้ยงหัวมวนโซ่กันเลี้ยงผู้หนึงบัดเว้าขึ้น เอา เรียกล็อกก็มานี่แหละว่าซั่นเรียกบอกในวงกัน อันเขาเอิ้นว่าก็ลาซาลวงกัน ราชว่างพุ่นเนี่ยวงในพุ่นแมวว่าซั่น
วงใน
โอ้มาเลยดิว่าซั่น เจ้าก็แบบฝันเว้ากันเนาะ มาตัวใดว่าซั่น ห่วย เขาว่ามา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตาติ่งหวัดดีจ้า ตาติ่งกู้ชีพเนาะ
ดี แม่น
FC เพิ่นนั่นผู้จำได้เพิ่นจำได้อยู่ดิตาเคยออกซ่องอยู่แม่นว่าตะเกีย
แม่น
ตาติ่งกู้ชีพฝันแม่นกลับมาแล้วเคยดูในช่องน้องเบลสั่น
อืม แม่น
แต่ว่า
เคยออก
ช่วงหลังมานี่
บ่เห็นกันเพราะมันบ่อยู่เรือนเด้ไปนอนนอนดง
แต่น้องเบลมันไปอยู่หน้าเนาะไปนอนหน้า
แม่น เที่ยก็ถ้ามันนอนอยู่บ้านก็ใส่ บาตรพ้อกันเที่ยใส่บาตรใส่หยังพ้อกันอยู่ฉันออก
ครับ
เข้าเวรอยู่
ลางเทื่อกับฝันแหน่
อืม
บ่ฝันแหน่ก็มีเนาะมันบ่ได้ฝันตลอดเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าบัดนี้เห็นว่ากลับมาฝันแม่น สองงวดติดแล้ว
แม่น
ตั้งแต่งวด
สองถึงสามพู้นแหล้วถึงบ่ ของบ่ว่าเซาซื้อเลขมีแต่ให้เมียก็เลยบ่สนใจเลยเขียน
อืม
เล่นๆว่าตัวนี้สิออกว่าตัวนี้จังซี่นะ
จ้า
เขียนแต่ของเขียนล็อกไว้จังซี่ แต่มันออกมันสิออกว่างวดนี่ตัวนี้ออกว่าตัวนี้จังซี่นะ
จ้า
ไว้แต่เมืองนะเพราะแต่ของเคยซื้อนะของกูลอง
แต่ว่าที่ลูกข่าวที่ได้ส่งไปให้แม่น้อยนี่ก็คือสองงวดติดเนาะ
เลิก สองงวด
ส่วนนั้นก็คือบ่รู้ก็สิเป็นตาเว้าสู่ แม่บ้านฟัง
แม่น
เพิ่นก็ซื้อแต่ว่าบ่กลับ
แม่น
มันก็เลยได้หลายโพด
แม่น ซื้อ เลขบ่กลับ ก็บ่บวก
ค่ะกันว่าล่างกับล่างไปเลย
แม่น
บนกับบนไปเลย
แม่น
มันผ่าน
มัน
เลขน่ะมันได้มาอยู่ถูกอยู่แต่ว่าคนมาซื้อบ่ถูก
แม่น แม่น ถือบ่ถือ
จ้า
ออกผลล่าง
ส่วนมากที่ตาเว้าสู่ฟังตอนมาถาม ตาว่าสิเป็นเสียงกระซิบบ่
แม่นส่วนมากสิคันนอนอยู่ห้องผู้ซีนี่ สิมีคนมาบอก
ค่ะ
ก็คล้ายผู้เฒ่าผู้หญิงแนวนี้ล่ะคือฝันว่าเป็น ได้นะบ่ซื่อคือเฮาไป หาปลาจังซี่ คือเฮาไปหาปลาจังซี่ก็ได้ปลาคือเฮาไปจังซี่ได้เก็บดอกบัวคือหยังเก็บหยังเฮาเอามาจังซี่นะได้แล้ว
จ้า
คนซึมข้างๆคือเฮาไปนำกันคือผู้ใดนี่ล่ะ เขาจะว่า เขาจะบอกว่าซั่นคือ ไปหาปลาสิได้หลายมันได้ว่าซั่น โอ้บ่ได้หลายดอก ขอสิได้เท่านั้นเท่านี้โตจังซี่นะมันสิบอกไปจังซั่นเป็นความฝัน
จ้ะ อืม มันสิฮ้องบอกความเป็นโตโลด
แต่ว่ายี่บอกพี่ขอได้เท่านี้โตจังซี่นะ
ค่ะ
แต่เป็นปลาเป็นว่าดอกบัวคือเป็นผักเลยว่าเขาได้เท่านั้นเท่านี้ยอดเท่านี้ดอกจังซั่น
อืม จ้า
ไป
อัน ที่ผ่านๆมาเนาะบัดนี้งวดนี้คือเห็นว่าส่งไปหายายว่าฝันแล้วเด้อ
ฝันเร็วฝันมันเป็นฝันล่างๆบ่คือเก่า มันฝันบ่คือเก่ามันล่างตื่นเนาะ มันฝัน ก็ฝันเก่างวดส่งไปที่แรกเห็นบ่
จ้า
ว่าไปแล้วมันฝันว่า คือไปยังไงล่ะไปว่าซั่นคุยกันเป็นหมู่เป็น เฮียนคนเป็นคือไปงานไปหยังนี่ล่ะ
เป็น ค่ะ
ไปคือเจ้าก็เซ่อเซ่อแซ่ก่อน เว้าเลี้ยงหัวมวนโซ่กันเลี้ยงผู้นึงบัดเว้าขึ้น เอ้า เรียกล็อกก็มานี่แหละเรียกบอกในวงกัน อันเขาเอิ้นแล้วก็ลาซาแล้ววงกัน ราชวังพุ่นเนี่ยวงในพุ่นแมวว่าซั่น
วงใน
โอ้มาเลยดิว่าซั่น
อืม
เจ้าก็แบบฝันว่าเนาะ มาตัวใดว่าซั่น ห่วย เขาว่ามา22นี่หรอว่าซั่นเนาะ2มันมาได้ไหน22ว่าซั่นเขาว่า22ว่าซั่น มาเป็น22เนาะ ทุกคนฟาดขึ้นก็ว่าเอา เจ็ดที่ว่าซั่นเจ็ดมาที่ว่าซั่น เจ็ดอีหยังว่าซั่นเจ็ดกับ72กันตัวว่าซั่นเขาหมายถึงว่านะ
อืม
ก็เลยว่า72นี่คน หลายเด้คือเป็นงานนี่ล่ะ
จ้า
เจ้าคุยกันหัวม่วนกันนี่ล่ะ ผู้หนึ่งสอดขึ้นว่าเลขล็อกมาแล้วเลขล็อกวงในว่าซั่น
อย่างในเว้าคนหลายๆใน
นั่นหลายคุยกันนี่คุยกันนั่งคุยกัน
ฝันน่ะจ้า เพราะว่าตาว่าคันไปไสส่วนมากสิเป็นคือคนหลายๆคุยกัน
คือ คือเป็นงั้นล่ะ
แต่ว่ารอบนี้บ่ได้มาซ้ำใส่หู
บ่
คือจังหวัดก่อน เป็นไปและไปคือจังไปงานนี่ติ
ไปงานทบงานหยังเฮานี่ล่ะคนนั่งคุยกันบัดนี้คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้หัวม่วนกันล่ะบัดนี้ผู้หนึง
จ้า
ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่ากลางคนแล้วเว้าสอดขึ้นสินะ สอดขึ้นเอ้าเจ้าม่วนกันนั่นแล้วที่ว่าซั่น เลขล็อกวงในหยังนี่ล่ะว่าซั่น
มาแล้วดิติ
ราชวังราชาผู้ที่ล่ะว่าซั่น
อืม
เขาเลยผู้หนึงได้สอดขึ้น เจ้าได้ว่าตัวใดถึงว่าเขามา เรื่อง22หมดเด้ว่าซั่น22เอาส่งศูนย์เท่ว่าซั่นของก็นั่งอยู่นะ ห้องสองบัดผู้หนึงฟาดขึ้นหัว มันสิมาจั่งใดว่าซั่นข่อยมักเจ็ดว่าซั่นเจ็ดที่ว่าซั่น มันสิไหวจังซั่นน้อเลขว่าซั่น คุยกันนี่ล่ะ
อืมแต่
ผู้หนึงว่าบ่แม่นดอกผู้ว่า เรียกราชวังมาแล้วจังซั่นสิ
จ้า
22ย่างนี้เลยติ
เออเว้าแล้วเพิ่นก็ย่างหนี
ว่าหนีย่างลกจากตัวเฮานี่จังซี่ ย่างหนีจากหมู่เลยแหม
แต่ตาบ่ได้เว้านำเพิ่นมีแต่นั่งฟังเพิ่น
บ่ นั่งฟังเอ้า เลิกแน่เนาะจังซั่นส่งศูนย์เดียวซั่นผู้นำกันนะ
อืมส่งว่าหมู่บ่มักนำ
ว่าหมู่น้ำส่งศูนย์เดียวว่าซั่นว่า 22ว่าซั่นเขาเราก็ย่างนี้เลยผู้เว้านะ
อืม อืม จ้า
ย่างตรงๆตึ้งๆคือศูนย์เหมือนกันแหมส่งศูนย์เขียนในหมู่เหมือนกัน เนาะจังซั่นคนเลยของก็เลยในฝันก็ มันเป็นจังซั่นบ่ซั่น กันผู้กลับมาอีก ผู้เฒ่าที่ยัง ไม่กลางคนด้วยกันล่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเหล็กมันสิมา เฮาคุยกันคุยไปคุยมาผู้นึงก็ว่าขึ้นโซโซขึ้น ย่างอิหยังว่าซั่น เคยฝันคือเก่านี่ล่ะเจ็ดทันเดียวว่าซั่นเอา เจ็ดอีหยังน้อว่าซั่นเขาก็เซยดอกนั่งอยู่ความฝัน เจ็ดแล้วก็โอ้ยมันสิบ่ เจ็ดมันย่างหยังเจ็ดทันเดียวว่าซั่นเจ็ดของเสด็จขึ้นเลยแหม ว่าเจ็ดเท่านั้นล่ะหูเมียขึ้นก่อนแหมนอนอยู่หั่นหูเมียขึ้นเลยแหม
อืม
แบบว่าเอ้า กูฝันตัวนึงสินะ
อันผู้ที่สองนี่เพิ่นได้แต่เจ็ดเจ็ดนั่นเด้
นี่เลยแต่เจ็ดตัวเดียวเออเจ็ดตัวเดียวเจ็ดตัวเดียวซั่นเจ็ดอีหยังว่าซั่นเพิ่นสิถาม หูเมียก่อนนะ
อืม
มันเสียงวิทยุกากเลยนะมันเลยเสด็จ
จ้ะเรื่องเสียงวิทยุก็มาพอดีมันเลยเฮ็ดให้ตื่นติ
นั่นล่ะเอ้าของก็มาคิดสิคอแล้วของความฝันในของนี่ก็มาคิดข้อห้วย มันสิมา22ไอ้หลีบ่คือ70ว่าซั่นนะหรือว่าซั่น
เจ็ดตัวเดียวเด้ติ
เออ เออเจ็ดตัวเดียวพูดผู้บอก22มันยางส่งศูนย์น่ะนะแล้วยางหนีจังซี่นะ แล้วว่าเลย72บ่ว่าซั่น72 70บ่คือ22ไปจังซั่นนะก็หมาย
จ้ะ แต่ว่า22นี่ชัดเจนแล้วล่ะ
โอ้ย เว้าแล้วก็สร้างหนีเนาะ
อืม
22ไม่23 ตัวพุ่น
แล้วแต่สิเอาบ่เอาเด้อบอกแล้วก็สิไปแล้วดิเนาะ
เออ ก็สิจังซั่นแล้วก็บ่ฮู้เลย
แล้วสิ722บ่จับใส่กันโลด
จังซั่นแหล้ว เอาฝันได้ทันพอขึ้นไปนอนที่เขาสี แน่นฝันตัวนี้ล่ะฝันว่าคือเป็นหมู่
จ้ะ
คนหลายๆ
ฝันแตะคืนใดนี่ตา
ขึ้นไปนอนเว้นถึงวันที่ใดวะ
อันนี้เขาเว้นดึกแมันบ่
แม่น มื้อแลงนี่ล่ะไปนอน
จ้ะ
เว้นดึกตัวใดวะ
เพราะว่าคันสิฝันนี่มันสิฝันแต่เว้นดึกอยู่แล้วเนาะ
ส่งให้แต่หลายมื้อแล้ว
แม่น
เพราะว่ายามมื้อเช้ามันคนหลายมันบ่ได้นอนบ่ได้ฝันดอกมันบ่ได้ซีบดอก
แม่น เว้นดึกคือส่งคือว่าเจ้าของบ่ซื้อนำเพิ่นบ่นี่ล่ะ
จ้ะ
บ่ซื้อนำเพิ่นบ่เพิ่นเลยศูนย์นั่นนี่คือว่า
งวดบางหนึ่งหั่นติ
เออ
บัดนอนอยู่กู้ชีพฝัน บัดมื้อคืนนอนอยู่เฮียนเด้บัดนี้ฝันบ่
เฮียนเมื่อคืนนอนฝันอยู่ดิ
เอ้า
ฝัน
<coughs> เอ้าบัดนี้เมื่อคืนนี่ บ่ได้ไปเขาเว้นดึกนอนบ้านมาฝันว่าจั่งใดตา
บ่เขา ฝันว่าคือได้ไปหยังหมู่นี่ คนก็หลายกันล่ะนี่คล้ายๆคือไปอสมก็บ่แม่น
อืม
แต่ผู้หญิงเป็นอสมไปคือกันล่ะคือซุ่มแซวคืองวดก่อนเนี่ย
ค่ะ
ฝันว่าเจ้าของแม่บ้านก็บ่ด่าเดิ ฝันคือว่าไปซื้อรถมาได้ถูกว่าซั่นรถชีกนี่ล่ะรถชีกแบบนี้ล่ะ
มอไซค์
มอไซค์ ซื้อมาถูกแท้ว่าซั่น มันมีพ่อลูกสองคน ผู้ชายพ่อกับลูกมาเห็น เก็บเป็นค่าย นั่นถ้าแบบกรอบแบบโค้งใหญ่ท้องมั่งล่าง ก็ความสะอาดก็นั้น ไอ้ว่าล่างปุ๊บ โอ้ข่อยมักแล้วมักแล้วรถคันเดียวซั่นผู้ลูก มาข่อยซาวว่าซั่น ไอ้ไหนข่อยซื้อมาแล้วนะคือว่าซั่นก็ซื้อมาหลายปานใดว่าซั่นห่วย
จ้ะ
บ่หลายบ่หลายก็ หลายเติบแล้วว่าซั่นของบ่อามไว้ว่านะสิกดราคาว่าซั่นความหมายนี่นี่
อืม <chuckles>
บ่นอนน้ำยากข้อยมักแห้งแล้วว่าซั่น ข้อยมักแห้งว่าซั่น ข้อยให้เลยว่าซั่นให้เจ้าเลย15,000ว่าซั่น15,000ว่าซั่นหึให้กูแล้วดีใจหุ่มๆไว้ฟัง ได้แล้วว่าซั่นว่า ได้แล้วว่าซั่น เลยมาบอกให้เมียฝันในฝันมาเมียฟังว่าเนาะ เมียว่าเอ้า ว่าได้สิขายหยัง ห่วย มันได้แพงก็ขายตัวน้อยยายว่าซั่นยายก็บ่ด่าดิ
อืม
ยายเจ้ก็บ่ด่าผู้แม่บ้านก็บ่ด่าขาย
ยายก็เห็นดีนำ
เออขายก็ขายตัวขายตัวว่าซั่นได้แพงแมวว่าซั่นได้ดีแมวว่าซั่นมีไสมาขายซื้อรถห้างว่าซั่นก็หมายของนี่
จ้า ซื้อก็ซื้อตั้ง15,000พุ่นติ
เออซื้อของ15,000ซั่นขายรถตัวเฮาได้ซื้อมาถึกๆนึงว่าซั่น
จ้า
ขายปุ๊บเอาหรือบ่ว่าซั่นเอาเจ้าประกอบกับรถข่อย มาเอาว่าซั่น ข่อยสิมาเอาว่าซั่นเจ้าของก็นั่งอยู่เอา
อืม
ว่าสิมาเอาดอกว่าซั่น
จ้า
เอาดอก เขาก็ เออจังซั่นสิประกอบไปถ่าจังซี่นะข่อยสิมาเอาดอกซั่นเมียขึ้นเลยเสด็จขึ้นคือเก่า
อืม
เอ้าผมฝันจังซี่อีกแล้วว่าซั่นของนอนทั้งเฮียนดิ นอนก็บ่เคยหลับบ่เฮียนบ่เคยมานอนทั้งเฮียนเนาะ
ส่วนมากสินอนตาราง
เออ นอนทั้งเฮียนเสียนอนอยู่นี่ นอน เออว่ามันฝันจังซี่มันสิเป็น
บัดนี้ ตาว่าจั่งใดบัดนี้คันอันฝันอยู่ความฝันอยู่เรือน
เลขนี่มันสิ15,000นี่สตรีขึ้นก็สิ5บ่500บางซั่นน่ะ50 51 00ท่านแหล้ว เขาหมายความนี่ เขามาทอดมาให้เลยนะมาให้ห้องว่าฮะ15,000นะมันสิเนี่ย
อืม15,000
เออ
150 500ไปจั่งซี้บ่
แม่นเขาวางซั่นเด้เขาให้เรา15,000น่ะเนาะ
เพิ่นมาให้แล้วติ
เออ
สิกลับมาเอาดอกติ
ว่า เออสิเขามาเอาดอกว่าซั่น เขาก็เลยขึ้นเลย
แต่ว่าอันฝันอยู่กู้ชีพนั่นก็คือ
เออฝันนี่ล่ะ
22กับ
72
72หรือว่าคัน
ก็70ตัวว่าเจ็ด
7ตัวเดียวติ แล้วมันผันมาฝันคืนอยู่เรือนนำอีก
เออ บ่เคยคือจังบ่เคยฝันจังซี่นะฝันว่าเขาเอาของมาให้จังซี่เนี่ย เล็กแต่รถเป็นของซื้อมามันเป็นคันสีแดงเด้คลิกสีแดงเห็นไหมสีแดงดำไหม
อืม
อืม
ยังแม่นรถคันนี้ ไม่รถของสีแดงดอก
ก็คือ FC ฟังเราสิมัก นำมันตาติ่งฝันคืนอยู่เรือนหรือว่าฝันคืนนอนอยู่กู้ชีพแต่ว่าเพิ่นบ่ได้งวดนี้เพิ่นบ่ทันได้มาซ้ำใส่หูงวดก่อนน่ะเป็น
บ่ เป็นกระซิบ
เสียงมาซ้ำใส่หูกระซิบใส่หูเลยเนาะ
แม่น
หรือว่า FC จะรอเพราะว่ามื้อนี้มันก็ของกับวันที่7 นึง
เจ็ด
เจ็ด
ก็รอเบิ่งอีกเพราะตาสิได้เข้าก็เว้นดึกอีกบ่นี่
ห้วยเขาแล้วนะมื้อแลงเขาสองมื้อหมดแล้ว
โอ้มื้อแลงเข้าอีก ก็ส่วนสินั่นเดี๋ยวเฮามาตามต่ออีกอันนี้เอาไปฟังคร่าวๆก่อนจากความฝันอยู่เฮียนก็คือมีคนเสียเงินมาให้15,000 ก็
อืม
FC ไปตัดใน15,000มันสิมีเลขหยังแหน่ ก็สิมี150 500เนาะตัดออกมามันสิมี0010 5015เพื่อ FC มักเฮาเว้าสู่ฟังเนาะแต่ว่าคืนที่ฝันอยู่กู้ชีพตาเตียวมาแค่2แค่3หาง
ได้เรียก แม่น
70 22แล้วก็27
เท่านั้น
แต่ว่าโตเพิ่นเว้าเต็มๆแล้วก็อย่าเว้าแล้วอย่างนี้เลยคือ22
แม่น